3
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนครับวันนี้มาพบกับโค้ชดำรงค์ศักดิ์นะครับ มาติดตาม ลูกค้านะครับสวนพี่เตียวนะครับผม นี้ของพี่เตียวนี่น่าจะประมาณถ้าต้นเล็กต้นใหญ่ก็ประมาณ700 อัพนะ มีต้น2ปี ต้น7ปี8ปีหลายอายุนะครับรวมๆแล้วประมาณ700-800 ต้นนะครับ วันนี้มาถ่ายรูปมาติดตามกันกับคุณดาว ตอนนี้ต้นนี้นะครับผม ถือว่าติดหนาตาใช้ได้นะครับเนี่ยครับ ดูจากก้านขั้วแล้วก็ดูจาก ผลเขานะครับผมดูหนามถือว่าให้น้ำพอดีเลยนะครับเนี่ยครับ สีเขาจะไม่เขียวมากนะครับตรงที่ขั้วปิงนะครับผมเนี่ยครับ เขียวนิดๆออกเหลืองๆอย่างเงี้ยถือว่าพอดีครับแล้วดูหนามนะครับ หนามเล็กหนามละเอียดสวยมากนะครับทรงก็ออกทรงยาวนะครับผม นี่ผลระยะประมาณ50 วันได้โดยประมาณนะครับผมก็ ถ้าเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนคุ้นเคยก็จะเรียกว่าผลระยะไข่ห่านนะครับไข่ไก่ไข่ห่านนี่ไข่ไก่ อันนี้ระยะไข่ห่านนะครับผมก็ประมาณ 45-50 วันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ที่ต้องระวังก็ เรื่องหนอนนะครับผมหนอนที่จะมากัดกินขั้วแล้วก็จะมากินเปลือกก็กินเมล็ดทุเรียนนะครับ ก็ป้องกันด้วยยาเชื้อราแล้วก็ยาหนอนกันให้ดีนะครับผม ถ้าเกิดว่าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องยา เรื่องการดูแลบำรุงอยากได้ต้นที่สวยๆอย่างนี้เดี๋ยวให้กล้องดูใบด้วย เดี๋ยวจะว่าลูกสวยอย่างเดียวแล้วใบไม่สวยเป็นไงครับ คุณดาวพูดนี้เป็นไง
สวยงามค่ะ
ใบสวยดีนะครับมาครับเนี่ยครับแล้วดูลูกครับ ต้นนี้เจ้าของอยู่ไกลๆพี่เตียวกี่ลูกดีต้นนี้ คิดว่าจะไว้กี่ลูกครับพี่ ประมาณ10 ลูกเดี๋ยวจะ แนะนำพี่เตียวไว้สัก15เพราะ10 ลูกอาจจะน้อยไปนิดนึง <laughs> แต่ต้นเขาไม่ใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ดู ลูกก็ประมาณน่าจะ30 ลูกโดยประมาณนะครับผม ครับก็เดี๋ยวต้องแต่งออกอีกนะครับ ก็ถ้าสนใจแนวทางผลิตภัณฑ์หรือว่าเทคนิคดีๆก็โทรมาสอบถามผมกับคุณดาวได้เลยนะครับเดี๋ยวจะฝากเบอร์ไว้ให้ โอเคนะครับคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ